สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเมย์เช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เมย์จะมาพูดถึงเรื่องการดูแลผิวหน้านะคะ แน่นอนเลยค่ะว่ามลภาวะแบบนี้ใครก็เป็นสิวได้ง่ายมากๆนะคะ โดยเฉพาะเมย์เองเพราะเมย์เนี่ยเป็นคนที่ผิวมันผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเมย์เป็นสิวเยอะมากเลยทุกคนดูดิเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่นอนดึกทำงานหนักนะคะ เจอฝุ่น PM 2.5 ในแต่ละวันแล้วก็ใส่แมสใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยอับแล้วก็เกิดสิวได้ง่ายนะคะ แล้ววันนี้เมย์จะมาแชร์ประสบการณ์การดูแลผิวหน้าง่ายๆ แค่ 2 ขั้นตอนแล้วไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะ คือการล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เมย์เนี่ยจะเลือกใช้โฟมล้างหน้าที่ล้างแล้วหน้าไม่มันนะคะ หน้าไม่แห้งตึงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าล้างแล้วหน้ามันแห้งตึงเนี่ยเมย์จะรู้สึกว่ามันไม่สบายผิวหน้าค่ะทุกคน 2เลยนะคะ คือการเลือกใช้เซรั่มนะคะ เมย์จะเลือกใช้เซรั่มที่รักษาสิวโดยเฉพาะ แล้ววันนี้เมย์จะเลือกเป็นตัวนี้เลยค่ะ Skinsolve Anti Acne Serum นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มรักษาสิวโดยเฉพาะนะคะ จะช่วยลดรอยดำรอยแดงนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ จะมีสารสกัดธรรมชาติถึง 9 ชนิดเลยนะคะ จุดเด่นของ Skinsolve Anti Acne Serum จะช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ลดการระคายเคือง ช่วยควบคุมความมันของใบหน้า บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นอีกด้วยนะคะ คือมันดีมากทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทางคลินิกเนี่ยเขามีเงื่อนไขพิเศษสำหรับลูกค้า Skinsolve Anti Acne Serum นะคะ จะได้รับสิทธิ์ฟรีกดสิว 2 ครั้งนะคะ ได้ที่คลินิกกานต์ชนกทุกสาขาเลยนะคะทุกคน ก็คือมันคุ้มมากรีบๆไปซื้อนะคะ ไปเลย